สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ninew channel นะคะ วันนี้นิวก็จะพามาเปิดตัวหวานใจ เปิดเผยโฉมหน้านะคะ หวานใจของหนุ่มไป๋ตะกองนะคะ ซึ่งกระแสในโซเชียลมีเดียตอนนี้นะคะ ก็คือเป็นกระแสที่แรงมากนะคะสำหรับหนุ่มไป๋ตะกองมีทั้งแฟนคลับที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย ซึ่งแฟนคลับที่เห็นด้วยก็พร้อมที่จะสนับสนุนผลงานของไป๋ตะกอง และพร้อมที่จะสนับสนุนให้กำลังใจสำหรับความรักครั้งนี้ของเขานะคะสำหรับแฟนคลับที่ไม่เห็นด้วยนั้น ก็บางคนก็มีข้อความที่คอมเมนต์ใต้โพสต์ที่ไป๋ตะกองได้ไปโพสต์เมื่อวานนะคะว่าไม่เห็นด้วยไม่ชอบผู้หญิงคนนี้ หรืออาจจะไม่สนับสนุนผลงานของไป๋ตะกองอีกแล้วนะคะ แต่สำหรับการที่เราจะชอบศิลปินหรือดาราท่านใดสักคนหนึ่งนะคะ เราก็ต้องมองที่ผลงานของเขาและถ้าเขามีความรักหรือเรื่องส่วนตัวอื่นๆนะคะ เราก็ควรที่จะให้กำลังใจอยู่เคียงข้างนะคะ คอยสนับสนุนเขาตลอดไปนะคะสำหรับคลิปวิดีโอที่แอดมินได้นำมาให้ชมนะคะ เป็นคลิปวิดีโอที่แอดมินได้ไปนำมาจาก Instagram ของหญิงสาวคนนี้นะคะ ซึ่งเป็นคลิปวิดีโอที่เธอได้โพสต์เมื่อวันที่สองสิงหาคมที่ผ่านมานะคะ ซึ่งภายใต้หลังจากคลิปวิดีโอนี้นะคะ เธอก็ได้บอกว่าคลิปวิดีโอนี้ตัดต่อทำโดยไป๋ตะกองนะคะ ซึ่งเธอได้ขึ้นข้อความไว้เลยนะคะ และใน ไอ จี Story ของเธอนะคะ เธอได้อัปเดตเป็นรูปภาพที่หนุ่มไป๋ตะกองเคยโพสต์นะคะ ได้เขาวาดรูปภาพรูปภาพหนึ่งนะคะ เป็นรูปภาพเต้นรำ แล้วก็เป็นรูปภาพมิวสิกต่างๆนะคะ ลงใน Facebook ซึ่งรูปภาพนั้นเป็นหนุ่มที่ไป๋ตะกองได้วาดรูปนี้ให้กับเธอนะคะ ซึ่งเธอก็ได้โพสต์ลงใน ไอ จี Story นี้ค่ะ เป็นรูปภาพนี้นะคะ ซึ่งถ้าหลายๆคนเป็นแฟนคลับที่ติดตามหนุ่มไป๋ตะกองก็จะอาจจะเคยเห็นรูปภาพนี้ที่หนุ่มไป๋ตะกองได้เคยโพสต์ลง Facebook และก็ ไอ จี ส่วนตัวของเขานะคะ ซึ่งปัจจุบันก็ได้อยู่ที่บ้านของผู้หญิงคนนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งก็ไม่แปลกใจเลยค่ะว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใครนั่นก็คือหวานใจของหนุ่มไป๋ตะกองนั่นเองนะคะสำหรับแฟนคลับท่านไหนที่อยากเห็นโฉมหน้าของหวานใจของหนุ่มไป๋ตะกองนะคะแอดมินก็ได้นำมาให้ชมแล้วนะคะว่าโฉมหน้าของหญิงสาวเมียนมาคนนี้ที่เป็นหวานใจของหนุ่มไป๋ตะกอง ที่สามารถคว้าหัวใจของหนุ่มไป๋ตะกองไปดูแลและครอบครองได้ในณเวลานี้ก็คือหญิงสาวคนนี้นั่นเองนะคะสำหรับใครที่อยากจะติดตามรูปภาพเพิ่มเติมก็สามารถติดตามได้ในโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook Instagram หรือช่องทางโซเชียลอื่นๆนะคะ ที่ได้มีการนำรูปของผู้หญิงคนนี้ แล้วก็มีการนำรูปของไป๋ตะกองคู่กับเธอนะคะ มาลงในเพจและในกลุ่มต่างๆใน Facebook ค่ะ